สมาคมโรงแรมภาคตะวันออก ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เมืองพัทยา สมาคมสมาพันธ์ท่องเที่ยวชลบุรี สมาคมผู้บริหารงานอาหารและเครื่องดื่มภาคตะวันออกแห่งประเทศไทย สมาคมเชฟภาคตะวันออก สมาคมสมาพันธ์เชฟภาคตะวันออก ชมรมผู้บริหารงานแม่บ้านภาคตะวันออก และสมาคมสปาและเวลเนสภาคตะวันออก ร่วมกันจัดงาน Pattaya Hospitality Show สองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมไบรตันแกรนด์พัทยา ภายใต้ความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน งานนี้ถือเป็นครั้งสำคัญที่เมืองพัทยา รวบรวมงานแสดงสินค้าและนักให้บริการอย่างครบวงจร เพื่อยกระดับคุณภาพการบริการของบุคลากรในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทย สู่มาตรฐานสากล โดยภายในงานได้มีการจัดการแข่งขันศิลปะการให้บริการกว่า สิบแปด รายการ เช่น การปรุงอาหารโดยเชฟมืออาชีพ การแข่งขันบาร์เทนเดอร์ การทำลาเต้อาร์ต การปูเตียงโรงแรม การแกะสลัก ไปจนถึงการนวดไทยเชิงเวลเนส โดยมีผู้เข้าแข่งขันกว่า สองร้อย ทีมจากทั่วประเทศ รวมพลังโชว์ทักษะและฝีมือระดับมืออาชีพ นอกจากนี้ยังมีการแสดงสินค้าและนวัตกรรมด้านอาหาร เครื่องดื่ม อุปกรณ์และเครื่องมือในธุรกิจโรงแรม ร้านอาหารและร้านกาแฟ ที่เรียกว่าครบจบในที่เดียวอีกด้วย
ก็ ผมผมเรียนในเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับ ว่างานนี้เป็นงานที่เป็นความร่วมมือของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเมืองพัทยา แล้วก็สมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกนะครับ แล้วก็ภาคีเครือข่ายการท่องเที่ยวของพัทยาและของจังหวัดชลบุรี นะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยก็คือหัวใจของเราก็คือเราต้องการจะพัฒนานะครับการบริการนะครับทางด้านต่างๆ ให้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มีการพัฒนาเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว เวลาเข้ามาเที่ยวชลบุรีมาพัทยาแล้วเนี่ยเกิดความประทับใจ ฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมต่างๆ ก็คือมีการแข่งขันนะครับในเรื่องของคนโรงแรม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ทางเชฟแม่บ้านสปา แล้วก็ในส่วนอื่นๆนะครับอาหารต่างๆ ซึ่งตรงนี้แหละคือหัวใจในการให้บริการ นะครับฉะนั้นเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยทางทางสมาคมก็จะเป็นคน ให้ให้ข้อมูลนะครับ แต่ผมเรียนว่าอันนี้คือสิ่งที่พวกเราต้องการที่จะทำให้การบริการนักท่องเที่ยวนะครับ มาแล้วเกิดความประทับใจแล้วก็มาเที่ยวซ้ำนะครับ แล้วก็บอกต่อนะครับ เพื่อให้การท่องเที่ยวของพัทยาของชลบุรีเนี่ยได้กระตุ้นขึ้นมานะครับ แล้วก็เดินเติบโตไปเรื่อยๆครับ
ครับก็ในนามของเมืองพัทยานะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ร่วมกันสนับสนุนพร้อมกับอบจให้กับทางสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออก ซึ่งเรามองว่า โดยเฉพาะยิ่งพัทยาเนี่ยรายได้ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับพึ่งพิงจากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ดังนั้นเนี่ยจะต้องมีการพัฒนาฝีมือไม่ว่าจะเป็นคนในการบริการในแขนงต่างๆ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยนะครับก็เป็นโครงการที่จะเป็นมิติในการให้บุคลากรในการให้บริการทุกภาคส่วนได้มีโอกาสนะครับได้แสดงความสามารถแล้วก็เป็นการแข่งขันนะครับรวมถึงการพัฒนาฝีมือตัวเองด้วย ซึ่งสุดท้ายก็คือนำมาซึ่งการให้บริการให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเกิดความประทับใจให้กับเมืองพัทยาและจังหวัดชลบุรี
เอ่อจริงๆอยากจะขออนุญาตเสริมเอ่อท่านอีกสองท่านสักเล็กน้อยนะคะ ปีนี้การแข่งขันเอ่อการจัดงานมีความพิเศษก็คือเราได้มีการจัด Chef's Table ซึ่งได้เชิญแขกผู้มีเกียรติ วี ไอ พี รวมทั้ง Owner และ จี เอ็ม มาร่วมงาน แล้วก็มีการจับฉลากผู้เข้ามาเยี่ยมชมบูธแล้วก็ได้แจกมอเตอร์ไซค์นะคะเอ่อมูลค่าเกือบ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทด้วยในงานนี้นะคะ แล้วก็เกณฑ์การแข่งขันในปีนี้เนี่ยก็จะแบ่งการแข่งขันเป็น สี่ ประเภทมีเชฟ แม่บ้าน สปา แล้วก็รวมถึง เอฟ แอนด์ บี นะคะที่เป็น Mixologist ก็มีการแข่งขันในประเภทต่างๆ ซึ่งจะสร้างให้ คนโรงแรมทุกประเภทสามารถแข่งขันได้ร่วมกันทั้งหมด ปีนี้เรามีทั้ง Open นะคะ ก็คือเปิดให้บุคคลภายนอกเข้าร่วมด้วย ไม่ใช่เฉพาะแต่คนโรงแรมเพื่อยกระดับมาตรฐานบริการ เพราะว่าหลายครั้งการบริการก็อาจจะอยู่ในร้านอาหาร หรือว่าร้านกาแฟ หรือว่าร้านอื่นๆด้วย เราก็เลยเปิดการแข่งขันเป็น Open แล้วก็แต่ว่าบางการแข่งขันก็จะมีการจำกัดอายุนะคะ เช่น สิบแปด ขึ้นไป ถ้ามาเกี่ยวกับแอลกอฮอล์นะคะ
เชื่อมั่นนะครับว่าในเมื่อเรามีการแข่งขันเรามีกิจกรรมอย่างนี้เกิดขึ้นทุกปีเนี่ย ทางในส่วนของคนโรงแรมเองนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงแรมร้านอาหาร ต่างๆนะครับหรือว่าสปาหรือแม้แต่แม่บ้านท่านให้บริการต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีการพัฒนาตัวเองอยู่อย่างต่อเนื่องแล้วก็สามารถไปแข่งขันในระดับทางโลกนานาชาติต่างๆได้อีกด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเมื่อมีการแข่งขันแล้วทุกคนจะทุ่มเทแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองให้มากยิ่งขึ้นต่อไปครับ
ครับก็พัทยาเนี่ยเรามุ่งเน้นนะครับในการดำเนินการเกี่ยวข้องกับเรื่องของการมีกิจกรรมที่บอกว่าพัทยามาได้ทุกวันนี่ก็คือหนึ่งในกิจกรรมที่จะมาส่งเสริมศักยภาพของคนให้บริการนะครับดังนั้นเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเราเคยรับนักท่องเที่ยวได้ยี่สิบกว่าล้านคนต่อปีนะครับวันนี้ตัวเลข ของกองกองเศรษฐกิจของการท่องเที่ยวเนี่ยบอกว่าตั้งแต่มกราคมถึงสิงหาคมเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวไทยขยายตัวนะมาถึงสิบเอ็ดล้าน สิบเอ็ดล้านจุดสาม ล้านคนนะครับมากขึ้นจากปีแล้ว สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามั่นใจครับว่ากิจกรรมต่างๆเนี่ยจะเป็นส่วนที่สำคัญที่ที่พัทยาเนี่ยพร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้วจะเห็นว่ามีกิจกรรมเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดเพราะว่าเรามีศักยภาพเพียงพอไม่ว่าจะเป็นห้องพักโรงแรม สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะยืนยันอย่างมั่นคงว่าเรายินดีนะครับแล้วก็ต้อนรับและและและโครงการนี้เป็นโครงการเพิ่มศักยภาพเราก็ต้องการนักท่องเที่ยวที่มีศักยภาพนะครับเป็นในเรื่องของคุณภาพมากกว่าจำนวนคนนะครับที่จะมา spending ในเมืองพัทยาครับ
ปีนี้ก็ รางวัลพิเศษจริงๆการแข่งขันปีนี้ได้มีเพิ่มขึ้นมาใหม่หลายรายการนะคะ แล้วก็เพิ่มมูลค่าเงินรางวัลด้วยจากรางวัลที่หนึ่งจากเดิม เจ็ดพัน ปีนี้เป็น หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แล้วก็มีการเพิ่มรางวัลเป็นจำนวนมากขึ้นกว่าปีอื่นๆ เพื่อให้กระตุ้นให้ผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันมีความตื่นเต้น และก็ ประสบกับประสบการณ์ที่ดีในการจัดงานครั้งนี้ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับในส่วนของไม่ใช่แค่เพียงแค่คนโรงแรมเท่านั้นนะครับทางคนที่สนใจในเรื่องของการอุตสาหกรรมบริการนะครับ เรามาดูว่าคนเก่งของเรานะครับในอุตสาหกรรมบริการเนี่ยจะเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องเชฟแม่บ้านนะครับสปานะครับหรือแม้แต่เรื่องของเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ การแข่งขันที่ดูเดือดแล้วก็สนุกสนานนะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคนได้มาเที่ยวงานในครั้งนี้ด้วยนะครับ